ไปทานอาหารที่ร้านหนึ่งมา แล้วก็ตื่นเช้ามาก็เจ็บคอเลย แล้วไปหน้างานไปเซตงานเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าไม่ไหว ก็เลยให้พี่เขาไปส่งที่โรงพยาบาล ยโสก่อน
ยโสธร
แล้วทีเนี้ยผมก็ร้องเลย พูดได้ไหมเนี่ย <chuckles> ร้องเนี่ย9
ได้ได้ค่ะ
โมงยันบ่าย 3อะพี่ไม่มีใครสนใจผมเลยผมก็นอนอยู่งั้น ครับ จนเขาก็ตรวจแต่คนเขาเยอะจริงนะพี่ผมเข้าใจนะ
อืม
การที่ มีการ support ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับหมอ
อ๋อและดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้คือเหมือนเป็นคนละคนเลยฮะ
แล้วโอเคนะครับก็ดีใจด้วยนะครับนะที่ น้องมาจากกรุงเทพแล้วมาทำงานแล้วมาเจ็บป่วยนะครับใน จังหวัดที่ค่อนข้างจะ ยากจนนะจังหวัดยโสธรนะครับนะฮะก็มารักษาแล้วก็หายผมก็มีความภาคภูมิใจด้วยนะครับที่ทำให้คุณดีขึ้นนะครับแล้วคุณก็มาทำอะไรให้กับจังหวัดนี้นะฮะมาทำงานอะไร
มา งานมหกรรมแก้หนี้ครับมาแก้หนี้ให้ประชาชนครับ
โอ้ดี ดีมากฮะคุณได้ทำความดีทำบุญมากนะครับผมก็ได้ช่วยคุณให้แข็งแรงให้หายไวต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ที่มาทำงานช่วยเหลือประชาชนในภาคนี้ผมก็ช่วยเหลือประชาชนเหมือนกัน
ครับ
นะครั้งนี้คุณหายแล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับถ้ามีโอกาส โทรมาคุยบ้างหรือผ่านมาแวะมาเยี่ยมบ้างนะ
ได้
ครับ
ครับ
ครับ